มาเบิ่งความ เผลอเลือในการเปลี่ยนน้ำครับ เปลี่ยนน้ำกบครับ ว่าสิเปลี่ยนมื้อนั้นมื้อนี้ก็บ่ได้เปลี่ยนครับ กบน้อยครับกำลังสิใหญ่ น้ำมันเหม็นครับ ว่าสิเปลี่ยนมื้อนั้นมื้อนี้ก็คาแต่ยากอยู่ครับ ผลสุดท้ายก็เลยมาตายครับ ตายแบบหลายครับ นี่แหละครับ น้ำกบเหม็นบ่เปลี่ยน เปลี่ยนบ่ทันครับ เปลี่ยนช้าโพด ผลสุดท้ายก็เลยตายครับ ตายแบบหลายเลยครับ กำลังสิใหญ่แต่เสียดายแฮงพี่น้อง นี่แหละครับความ เปลี่ยนน้ำช้าของ ผู้เลี้ยงกบ ผลสุดท้ายก็ ตายครับ กบรุ่นนี้มันบ่แข็งแรงครับยังอ่อนแออยู่ คันน้ำเหม็นแหน่มันก็ตายครับ เราต้องเปลี่ยนน้ำดูๆครับยามน้ำมีกลิ่นเราก็เปลี่ยนเลย ที่สุดปล่อยไว้ดนครับ คันปล่อยไว้ดนแล้วก็สิคือเห็นนี่แหละครับ กบน้อยม่วนกำลังบ่ทันแข็งแรงปานใดครับ ตัวนี้เป็นคอกอนุบาลครับ คอกอนุบาล บ่ทันได้พอเอาไปเลี้ยงครับ ก็เลยเฮ็ดอนุบาลไว้ก่อน เปลี่ยนน้ำบ่ทันครับ ขาดแต่มื้อนั้นมื้อนี้อยู่ครับ ผลสุดท้ายก็เลยคือเห็นนี่แหละครับพี่น้อง เป็นบทเรียนครับ เป็นบทเรียนสำหรับ ผู้เลี้ยงกบ คันน้ำเหม็นให้เริ่มเปลี่ยนโลดครับ อย่าสิเอาไว้ คันเอาไว้มันก็ สิตายครับ แต่เสียดายแฮงพี่น้อง แต่สิเพาะมาใหญ่ส่ำนี้ก็ ใช้เวลาโดนเติบครับ แต่สิเลี้ยงมาใหญ่ส่ำนี้ นี่แหละคือครับความเสียหายครับ ตายเกือบ พันครับ แต่เสียดายแฮงครับ นี่ครับเป็นบทเรียน น้ำเหม็นน้ำเน่ากับเริ่ม มีกลิ่นก็ เริ่มเปลี่ยนได้เลยครับบ่ต้องรอดน คันว่าซั่นลูกกบก็สิตายแนวนี้แหละครับ จนบางคอกเลยครับ นี่แหละครับวิธีเลี้ยงกบ กบน้อยมันบ่แข็งแรง คันน้ำมีกลิ่นก็ฟ้าวเปลี่ยนโลดครับ ฟ้าวเปลี่ยนออกให้มันเซาเหม็น สิบ่ตายครับ อีกบ่โดนก็ พอไปเลี้ยงแล้วครับนี่ ตัวนี้เป็นคอกอนุบาลครับ จะเสียดายแฮงพี่น้อง เป็นบทเรียนราคาแพงครับ ที่เลี้ยงใหญ่ได้ซ้ำนี่ บางคอกเลยครับ ครับคลิปนี้แค่นี้แหละครับ เป็นบทเรียนราคาแพงครับ ตายหลายครับ